ความจำไผ
ความจำโทรศัพท์กูเต็มถ่ายหลายคลิปหลาย
คือก็คือบ่ลบแน
เอาบ่คอยให้คอย่ยืมคอยยืมมาบ่
ฮะ ยืมแน่จ้าซ้อ
เป็นหยังเจ้าคือบ่ลบ
ยืม
เจ้าก็เฮ็ดแบบนั้นตลอดล่ะยืมหมู่
แน่
สู้กับงดจากอันงดจากกิจกรรมเนี่ยเขา
ไทยแล้วบัดนี้ก็ให้หมู่ส่งให้เลย
โอ้ย
จริง
มันหาเบิ่งยาก
อ้ายสิให้แน่นงดเดี๋ยวจั่งใดแน่นไปซื้อมาใหม่เพื่องานนี้เด้โทรศัพท์หั้นน่ะ
เกินโอ้ยซ้อคืออันนั้นนั่นคักแท้ตะลิโตนเนาะเช็ดกระจกก็ได้อัน
ฮะ
บ่แม่นข่อยเป็นผู้อาศัยเพิ่นรถ
บ่บอกโอ้รถเพิ่น
อืม
มาใส่เพิ่นเออก็ธรรมดาล่ะเข้าใจอยู่ว่ารถเพิ่น
รถพี่ได้หนึ่ง
อืม
ไอ้ก่อนเป็นผู้จัดการทุกอย่างเด้รถคันนี้แม่นบ่ค่ะ
ข้อยว่าอยู่เจ้าคือบ่อยู่ร้านพระ
ผู้จัดการโรงเรียนแต่งแหม
บ่ได้แท้มันหลีที่เทิงรถตู้พู้น
ผู้จัดการโรงเรียนคืออะไร
ตอนแรกว่าสิหลีอยู่สองคนซั้นแหล้วเขาหั้นมาพ้อ
เออ
แต่งทุกอย่าง
เออ
ยูทูบเบอร์มาพอไอ้เกม
ยูทูบเบอร์มาพ้อก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ซ้ำบัดนี้โอ้ยเมื่อยเนาะ
สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดโอ้
เออ เออ
อิหยังคือสิ่งที่สิเฮ็ด
ล้างหน้า
ไอ้แจ๊ค
เพิ่นสิล้างหน้าให้กัน
โอ้แล้วก็ล้างแล้ว
เฮ้ยเจ้าคือว่า
แต่งหน้าแต่เมื่อวานพู้นเนาะเพิ่นบ่ทันได้เช็ดอยู่
เจ้าคือเป็นตาล้าแรงแท้
หน้าตอนตายล่ะมึงบ่คือเอามือขึ้นตอนไหนที่นั่งแต่งหน้าเนาะจนสิตกเก้าอี้จนสิตกเก้าอี้ตั้งมาสองเทื่อ
อืม
อืมอืม
อ๋อเจ้ามาเฮ็ดเป็นตาเหลียโตนแท้อรดี
เบื้องหลัง
<laughs> ไปส่องกระจกมองข้างรถ โอ
น่าสง้สารดีๆ
ยพี่น้องคุณบอยกับสอเจ็ดหนาบ่มีกระจก
เพิ่นก็สิเฮ็ดหล่อนคือเก่าเดะเพราะว่าเพิ่นชินแล้ว
อ่ะ
อืม
อืม
โหดเด้อหลอนอยู่บ่
ร้อนอยู่ <laughs> ร้อน
คันบ่มีกล่องแล้วบ่เซ็ตตาแล้วเด้อีหลีนั่น
<laughs> เออ
มันมันไม่ออกเด้
เห็นบ่
<laughs> เขาสั่นตื่นขึ้นมาตาแลปื้อๆติ
ข่อยว่ามันโอ้มันหยัง
เอ้าตอนไหนตอนคอหากันนั่นบ่
ต้องฮีดฮีดอันคนตาหยิบออกจังซี่แหมหยิบออกทีละชิ้น
โอ้ มันก็จักว่าเอาอิหยังมาทาบ่ต้องหาแนวดีปานนี้ก็ได้ดอก
จระบี
ว่าแต่มันล้างง่าย
ไม่มันล้างง่ายอยู่แต่พี่ยังไม่เช็ด
อ้ายพิธีกรนั่นใจเกินร้อยเพิ่นกดดันเจ้า
จะเอ็นบ่ลงกันนั่นนี่
เออต้องถอยรถตู้
ปื๊ดดีเลยตัวนี้เด้ขาขึ้นได้เลยนี่
ร้อยแปดสิบองศา
แม่นอ้ายก็นอนมาจั่งซี้ล่ะ
อ่ะ
ว่าได้ตีนให้ผู้นั้นบ่
เอา
พี่ต้องถอยรถตู้
แอนนั่งใส่ซะ
ถอยหรือเดินหน้า
อ๋อก็ปรับนอนอย่างนี้อุ้ย
เดินหน้าตัว ถอยบ่ได้เด้
นอนอย่างนี้
ถอยบ่ได้เด้จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเสร็จแล้วแล้วคือบ่ลงจากรถเพิ่นซะนะ
ช็อตนี้ลูกบ้านตายไปเลยเออโอ้ยตายไปเลยลูกบ้านตายสงบศพสีชมพูไปเลย
เขารถนะจ้า
เพราะตอนแรกว่ายางมาส่งขึ้นรถ
ขอเข้ารถได้จ้าวัดเต
บัดนี้ขึ้นเทิงรถบ้านเช็ดหน้าก่อน
ต้อง
บัดนี้
อืม
ถอยได้พอมันสิไปเนาะ
เช็ดหน้าแล้วจั่งใดคือนอนเลย
ถอยจังไหนต้องเดินหน้า
เออถอยไหม
ไปเดินหน้าไปถอยไปทางหน้า
โย่ไอ้แจ็คโย่
ไปจวงขึ้นรถ
ถอยไปทางหน้าเนี่ยถอยไป
จองขึ้นรถ
เอา
หมดบอยตองเนาะ
ซ้อยกกันสิ้นกูแล้วล่าสุด
จองขึ้นรถเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บายบายเหลือแต่เฮาบัดนี้เจ้าสิขึ้นติ
ซ้อยยกเจ้าน่ะสมควรลงมา
เอ้า เขาเฮ็ดหยังบัดเนี่ย
เจ้าน่ะนะลงมาซอยยก
พี่น้องมุบไม้มุบไม้
ล่าสุดปิดประตูตึมแล้วพี่น้อง
เพิ่นมีแผน
เออ
เพิ่นว่าให้เฮาตั้งแต่เฮายางน้ำหลังพุ่นน่ะ
นี่หลี ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เขาไปกันแล้วสองคน
ว่ามาส่งบ่แม่นต้นไปนำกันจ้อยพี่น้องเอ้ย
ไปน้ำกันเลย ไปแล้ว